ที่มาของหลักสูตรการจัดการไมซ์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะครับจริงๆแล้วเราก็เป็นที่ตั้งของศูนย์ประชุมนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้บัดนั้นเป็นต้นมาจึงเป็นที่มาที่เราได้ผลิตนะครับบัณฑิตทางด้านสาขาการจัดการไมซ์ขึ้นมาเพื่อตอบรับกับการเติบโตของอุตสาหกรรมไมซ์โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่เพิ่งได้รับการประเมินการเป็น MICE City ด้วยจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าความต้องการนะครับและความเติบโตของตลาดแรงงานทางด้านไม้โดยเฉพาะในตลาดภูมิภาคของภาคใต้ของเรามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนะครับยังเป็นสถานที่จัดงานอีเวนต์นะครับที่ใหญ่อันดับต้นๆในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับอันนี้จึงเป็นที่มาที่เราได้ ผลิตบัณฑิตชุดนี้ขึ้นมาเพื่อตอบรับกับความต้องการของอุตสาหกรรม
สวัสดีครับ ชื่อนายวัชนนท์ผู้มีนากุลนะครับ ชื่อเล่นชื่ออู ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชั้นปีที่ 2 สาขาการจัดการไมซ์ครับ เหตุผลที่เลือกเรียนสาขาการจัดการไมซ์นะครับ เพราะว่าสาขาการจัดการไมซ์คณะวิทยาการจัดการของเรานะครับ เป็นสาขาแรกและสาขาต้นๆในประเทศไทยนะครับ ที่มีหลักสูตรนี้ ซึ่งหลักสูตรของเรานะครับจะประกอบไปด้วยตัว M ตัว I แล้วก็ตัว C แล้วก็ตัว E นะครับ ซึ่งจะมีที่ว่าตัว M ก็คือ Meeting ครับ ตัว I ก็คือ Incentive ครับ ตัว C ก็คือ Convention and Conference ครับ แล้วก็ตัว E ก็คือ Exhibition and Special Event นะครับ ซึ่ง 4 ตัวนี้นะครับเป็นคีย์หลักที่เราจะเรียนกันนะครับ ซึ่งอาจารย์นะครับที่จะมาสอนเนี่ยคืออาจารย์ที่จบโดยตรงนะครับจากหลักสูตรจากต่างประเทศ แล้วก็ได้เรียนกับผู้ประกอบการจริง ๆ ครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เรียนหลักสาขานี้นะครับ เพราะว่าสาขานี้เนี่ยมีการอัปเดตหลักสูตรอยู่ตลอดครับ จึงทำให้ตัวกับผมเนี่ยได้สนใจที่จะเรียนสาขานี้ครับ
ในจุดเด่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทุกท่านคงจะเห็นว่าการเรียนการสอนของเราที่นี่น้องๆจะได้มีโอกาสในการฝึกปฏิบัติจริงในระหว่างที่เรียนภายในวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาทางด้าน Meeting วิชาทางด้าน Convention วิชาทางด้าน Exhibition Incentive หรือแม้กระทั่ง Events
วรรณวัฒน์สกุลหลัง สาขาการจัดการไมซ์ชั้นปีที่ 3 ครับ สาขานี้นะครับให้เราเรียนรู้ทั้ง หลากหลายเลยนะครับ ทั้งในส่วนของภาคทฤษฎี และก็จะเป็นในภาคของการปฏิบัติงานจริง ซึ่งเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่1นะครับจะเป็นการปูพื้นฐานสำหรับรายวิชาการบริหารธุรกิจนะครับ จะเป็นรายวิชาการบัญชี การเงิน และก็รายวิชาอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม และก็การบริหารธุรกิจครับ ต่อมานะครับสำหรับในปีที่ 2 เราก็จะเป็นการเรียนสำหรับ Introduction to MICE นะครับผมจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้เราเรียนต่อในชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 นะครับ ในส่วนของชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 นะครับเราก็จะเรียน ลงลึกรายละเอียดลงไปในแต่ละตัวรายวิชานะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 นะครับ เราก็จะมีโอกาส ในการทำงานจริงเข้ามาให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ connection อยู่ตลอดครับผม สาขานี้นะครับจะมอบให้คุณทั้ง ความรู้ทางทฤษฎี แล้วก็จะเป็นประสบการณ์จริงจากการทำงานเลยครับ
จุดเด่นของเรานะครับเราโฟกัสในเรื่องของอุตสาหกรรมไม้เป็นหลักก็ในส่วนของตัววิชา Incentive นะครับอาจารย์ผู้สอนในรายวิชานี้ก็จะให้น้องๆเนี่ยได้ออกแบบกิจกรรมนะครับที่สามารถรองรับกับความต้องการของนักเดินทางไม้ตรงนี้เป็นจุดแข็งอย่างมากนะครับที่ทำให้หลักสูตรการจัดการไม้นะครับคณะวิทยาการจัดการที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ของเรามีความแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานและเป็นที่สนใจของน้องๆที่อยากมาเรียนกับพวกเราทั่วทั้งประเทศไทย
หนูคิดว่าสาขานี้หลักๆเลยนะคะ จะเป็นการพัฒนาในด้านเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าอุตสาหกรรมไม้และการท่องเที่ยวนะคะ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ ทั้งจากนักเดินทางไม้ภายในประเทศและภายนอกประเทศค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะรายวิชาของเรานะคะ มีการเรียนการสอนที่เราจะใช้ทรัพยากรอย่างไรนะคะ ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ดังนั้นน้องๆที่เรียนจบจากที่นี่ไปแล้วนอกจากการเป็นนักจัดงาน meeting นะครับมืออาชีพเป็น meeting planner ได้นะครับสามารถเป็น Professional Conference Organizer ได้คือนักจัดประชุมวิชาการนานาชาตินะครับซึ่งเรามีรายวิชาแล้วก็มีงานวิชาการนานาชาติให้น้องๆได้จัดจริงด้วยและเรายังเป็นอย่างที่ได้เรียนว่าเราเป็นที่ตั้งของศูนย์ประชุมนานาชาติขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้เรายังมีงาน Exhibition นะครับให้กับน้องๆได้ลงฝึกปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง
ครับพี่นนท์เดี๋ยวจะเป็นคิวที่ 4 นะครับ แล้วก็จะเขาดาวน์ย้อนหลัง 10 วิเลยครับผมรบกวนด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภเสกสารนพคุณนะครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เอกการจัดการไม้ชั้นปีที่ 4 ครับ ในส่วนของเป้าหมายในอาชีพของผมนะครับ ผมมีความฝันที่อยากจะเปิดธุรกิจรับจัดอีเวนต์เป็นของตัวเองครับ เพราะตลอดระยะเวลาในการเรียนที่มหาวิทยาลัย 4 ปีนะครับผมได้เรียนในหลักสูตรที่มีความหนักแน่นและครอบคลุมในหลาย ๆ มิติมากเลยครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่มีความสนใจในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ครีเอทีฟนะคะ มาเรียนกันที่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการไมซ์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานั่นเองค่ะ และพี่ๆกับอาจารย์นะคะ ก็จะรอน้องๆนะคะ อยู่ที่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการไมซ์ค่ะ และร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ